ยุคก่อน เด็กยุคก่อนมีหน้าตาน่าเกลียดน่าชังมากกว่าเด็กยุคนี้ จะมีเด็กที่หน้าตาน่าเกลียดน่าชังน้อย จะมีเด็กที่สาสวยหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูมากไม่ว่าในกรุงไม่ว่าบ้านนอก บ้านนอกมันอาจจะล้าหลังอยู่ แต่ถึงอย่างไรก็ดี ไอ้เด็กที่เกิดสมัยนี้มันหน้าตาสะสวย และจะสะสวยยิ่งขึ้น มันเพราะการน้อมไปแห่งจิต ของบิดามารดา กระทั่งว่าของทารกนั่นเอง มันมีจิตที่น้อมไปเพื่อความสะสวย ลูกคลอดออกมาสวย ลูกเองมันก็ต้องการจะสวยพ่อแม่ก็ต้องการให้สวย นั้นทารกเกิดมายุคนี้มันจึงสวยกว่ายุคก่อนๆแล้วก็เรื่อยๆมา ไอ้ที่หน้าตาหน้าไม่ไม่น่าดูไม่มันจะน้อยน้อยไปมันจะน้อยหายไปเพราะมันไม่มีใครต้องการ เพราะมันไม่มีจิตชนิดไหนที่ต้องการเดี๋ยวนี้จิตที่พัฒนาแล้วมันต้องการแต่ที่มันสวย นี่ขอให้ รู้เถอะว่าไอ้จิตเนี่ยมัน น่าอัศจรรย์ เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ นั่นเรา ถือประโยชน์ของความที่มันทำอะไรได้อย่างน่าอัศจรรย์นั่นแหละ ให้ได้รับประโยชน์ให้มาก มันเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์มาก เราก็ถือเอาประโยชน์ที่มันน่าอัศจรรย์นั้นให้ได้มากที่สุดก็จะเป็นการดี นี่เรื่องพัฒนาจิต คือจิตตภาวนานี่ เป็นสิ่งที่มีหวังที่จะทำได้ ด้วยเหตุผล อย่างที่กล่าวมา นั่นก็ให้เราสามารถที่จะถือเอาประโยชน์อันนี้ได้ คือพัฒนาสิ่งที่เรียกว่าจิตให้ได้ ของเราเองโดยตรง และของผู้อื่นโดยอ้อม โดยเฉพาะของลูกหลานที่จะเกิดตามมา ให้ได้รับการพัฒนาในทางที่จะเป็นประโยชน์ เพราะว่าถ้าไม่พัฒนามันก็เปะปะ ถ้าพัฒนาผิดมันก็เดินทางผิดมันก็กลายเป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นอันตราย แก่ตัวมันเองหรือแก่ทุกคน มันจึงเป็นสิ่งที่จะต้องรู้จะต้องเข้าใจจะต้องพยายามในการที่จะพัฒนาจิต ให้ถูกวิธี แล้วมันก็จะได้สิ่งที่เรียกว่ามรรคผลนิพพานในทุกความหมายในทุกชั้นในทุกระดับที่เราจะได้กล่าวกันต่อไป ด้วยดีว่า ถ้าจิตของมนุษย์ ได้รับการพัฒนา อย่างถูกต้อง เรื่อยๆมาเรื่อยๆมา ตั้งแต่สมัยเป็นคนป่าแรกมีขึ้นในโลก เมื่อโลกมนุษย์แรกมีคนเป็นคนป่าครั้งแรกนั้นนะ ถ้าได้รับการพัฒนาจิตให้ถูกต้องและเรื่อยๆมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้แล้ว โลกนี้ก็จะดีกว่านี้มาก จะประเสริฐ <laughs> พิเศษกว่าที่มีอยู่ในบัดนี้มากซึ่งเต็มไปด้วย ความเลวร้าย คือมนุษย์มันมีขึ้นมาในโลกแล้ว มันก็พัฒนาตามธรรมชาติเป็นส่วนใหญ่ พัฒนาโดยสติปัญญาของมนุษย์เองนั่นมันมีน้อย แล้วมันยังผิดทางเสียอีกอ่ะที่มันน่าเศร้าน่าเสียใจก็คือมันพัฒนาผิดทาง เมื่อมนุษย์มีขึ้นมาในโลก รู้จักทำมาหากิน เป็นมนุษย์แล้ว รู้จักความก้าวหน้าทางวัตถุแล้ว มันก็หลงไหล แต่ในด้านฝ่ายวัตถุ ไม่ได้หลงไหลใน